นั่งติดอยู่ผมเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ตามเรื่องราวสองสามวันที่ผ่านมาใกล้ชิดขนาดไหนครับ
ตามผ่านสื่อเพราะในวันที่มีการแถลงข่าวคือวันพุธที่ผ่านมา
ครับ ครับ อืม
ซึ่งวันนั้นผมไป วิจารณ์งานของนิสิตที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาอยู่จึงไม่ได้อยู่ในที่แถลงข่าว
ครับ อือฮึ
มารู้เรื่องอีกทีหนึ่งเนี่ยก็ตอนที่ได้ฟังข้อความทางวิทยุ เวลาที่สื่อเขาเอาไปสรุป
ครับ
ในรถขณะที่ผมกำลังไปทำงานที่อื่นต่อ
อือฮึ อืม
ก็ก็ค่อนข้างงงๆ
ครับ
ก็เลยติดตาม แล้วก็เลยพอไปถามเอาจากท่านสมศักดิ์เองแล้วเนี่ยก็ถึงได้ทราบว่าอ๋อมีการตีความข้อความนั้นเนี่ยไปในทางที่คุณสมศักดิ์ไม่ได้มีความหมายอย่างนั้น
ครับ อืม
นะฮะ คือเมื่อคุณสมศักดิ์บอกว่าอยากจะชวนให้ มองว่าพรรคชาติไทยบอกว่าอยากจะสลายขั้ว
อืม
อย่าไปติดอยู่กับการยึดขั้ว
ครับ
คนก็เลยสงสัยว่าอ่ะพันธมิตรแตกแล้วหรือไงพันธมิตรฝ่ายค้านเดิมแตกแล้วหรือเปล่าซึ่งไม่ได้มีความหมายเป็นอย่างนั้นเลย
อืมอืม ครับ อืม
นะตรงกันข้ามการทำงานร่วมมือกันนั้นเนี่ยแน่นแฟ้นมากในเวลานี้นะครับและคงจะต้องแน่นแฟ้นต่อไปด้วยซ้ำไป
ครับ
ถอยกลับไปตั้งแต่ตอนที่พรรคร่วมฝ่ายค้านทำงานร่วมกันในสภา
ครับ
อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลดร.ทักษิณ
ครับ
ตอนนั้นก็ทำหน้าที่กันได้อย่างดี
อืม
จนกระทั่งต่อมามีการยุบสภา
อืม
โดยที่มองไม่เห็นเหตุผลด้วยซ้ำไปว่าทำไมถึงจะต้องยุบ
ครับ
เพราะจริงๆมันมาจากเรื่องกรณี เจ็ดหมื่นสามพัน ล้าน
อืม
ในการขายหุ้น
อือฮึ
ของตัวคุณทักษิณซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องของพรรคไทยรักไทยด้วยซ้ำไปนั้นเนี่ย
ครับอือฮึ
แล้วก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์สาธารณะมาก
อืม
คุณทักษิณก็เลยใช้อำนาจนายกรัฐมนตรียุบสภาเสีย
อืม
ก็ตอนนั้นพรรคร่วมฝ่ายค้านก็หารือกันแล้วก็ตัดสินใจร่วมกัน
ครับ
ทำในสิ่งที่ ต้องถือว่ากล้าหาญมากคือตัดสินใจบอยคอตการเลือกตั้ง
อือฮึ บอยคอต ครับ
ไม่ลงสมัคร
อืม
แล้วในที่สุดเนี่ย การทำเช่นนั้นเนี่ยเป็นการยืนยันว่า ใครจะว่าอะไรก็ตาม ว่า เขาทำถูกแล้ว
อืม
ถ้าทำถูกแต่ขาดความชอบธรรมเนี่ยมันไปต่อไม่ได้
อืม
และนั่นก็คือที่มาส่วนหนึ่งที่ทำให้ ตัวคุณทักษิณจะต้อง พบกับความจริงว่าประชาชนต้องการอะไรประชาธิปไตยที่แท้จริงจะต้องทำกันอย่างไร
อืม ครับ อืม
มาถึงบัดนี้เนี่ย ก้าวมาสู่จุดที่ ทุกคนเตรียมใจเตรียมพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งวันใดก็ตามซึ่งจริงๆแล้วน่าจะ
อือฮึ อาจารย์พูดอย่างนี้หมายความว่าอาจารย์ก็ไม่มั่น
น่าจะบรรลุวันมาตั้งนานแล้ว
ไม่มั่นใจเหมือนกันเลยฮะ
คืออย่างนี้ครับในช่วง สี่ห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
การกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ที่จริงเป็น เรื่องที่น่าจะทำได้ตั้งนานละ
อืม
มาวันนี้พอบอกว่าวันที่ยี่สิบสามธันวาคมเราก็รู้สึกว่านั่นแหละถูกต้องแล้วเพราะเป็นวันที่เราพยายามบอกมาตลอดพรรคชาติไทยบอกมาตลอดว่ากำหนดยี่สิบสามนาทีแล้ว
เอาบางคนเขาบอกว่า ฮะ ครับ
มานานละ
อืม
แต่ก็ยังอุตส่าห์มีอีกบางกลุ่มนะครับที่บอกว่า
กุมภานู่นเนี่ย
อยากจะให้เลื่อนไปอยากให้เปลี่ยนมาผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเอาให้เกิดความเชื่อมั่นในสังคมดีกว่า
ครับ
ว่าเราจะมีวันนี้เพราะฉะนั้นคนที่กำลังทำงานในเรื่องการออกกฎหมายประกอบคนที่ต้องไปทำงานเตรียมการ
อืม เขาไม่มีกรอบเวลา
ก็ต้องก็ต้องรีบทำงานให้เป็นไปตามนั้น
อืม ครับ
อย่าให้เป็นไปแค่ตาม ว่าเอาให้เสร็จซะก่อนแล้วค่อยไปทำ
อืม
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยสังคมอยากจะได้เป้าหมายชัดเจนแล้วว่า อ่ะ ประเทศไทยจะมีเลือกตั้งแน่ๆใช่ไหมและจะมีในวันที่เท่าไหร่
อือฮึ
เพราะวันนี้เนี่ยคนไทยเหมือนยืนอยู่ในปลักโคลน
อืม
โดยที่ไม่ใช่ความผิดของคนไทยด้วยนะ
ครับ
มันมาจากความตึงเครียดทางการเมืองการต่อสู้กันทางการเมืองอย่างไม่มีที่สิ้นสุดไม่จบสิ้นกันสักทีเนี่ย
ครับ
ทำให้คนไทยมีความรู้สึกว่าจะใช้จ่ายก็ไม่กล้าเพราะอยากจะต้องถนอมเงินเอาไว้ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นอีก
อืม ฮะ
คนจะลงทุนก็บอกเรื่องอะไรฉันจะรีบไปลงทุนเพราะฉะนั้นฉันเก็บรอไว้ก่อนดีกว่า
อืม อือฮึ
บางคนหนีไปลงทุนต่างประเทศซะเลยด้วยซ้ำไป
ครับอือฮึ
ธนาคารสถาบันการเงินไม่กล้าปล่อยสินเชื่อเวลานี้เงินเต็มแบงก์แต่ไม่กล้าปล่อยออกมาเพราะฉะนั้นสภาพคล่องติดขัด
ครับ อืม อืม
ทำให้ คนคนพอมีตังก็ไม่กล้าใช้จ่าย เมื่อไม่กล้าใช้จ่ายคนขายของคือใครฮะคือก็พ่อค้าแม่ค้าคนทั่วไปธรรมดาคนชั้นกลางคน คนชั้นล่างทั้งหลายที่ต้องขายสินค้าของเขาเนี่ยเขาก็ขายไม่ได้
ครับ อือฮึ ครับ
มันก็เกิดความเสียหายต่อภาพรวม เนี่ยคือที่มาที่ผมคิดว่าเรื่องการกำหนดวันเลือกตั้งเอาให้เด็ดขาดแล้วจบเลยยี่สิบสามธันวาคมนั้นดีแล้ว
โดยส่วนตัวอาจารย์ขออภัยนะฮะ
พรรคชาติไทยเลยฮะไม่ใช่แค่
อ่า อ่า